สวัสดีค่ะ กิ้งจุไรวรรณชูกลิ่นเภสัชกรประจำร้านวัตสันฟาร์มาซีสาขาสยามสแควร์ค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้ด้านสุขภาพในหัวข้อเรื่องภูมิแพ้และการล้างจมูกค่ะ ค่ะภูมิแพ้อากาศนะคะ หรือโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะ เป็นโรคที่มีความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ อาจจะเป็นหายหายตลอดทั้งปีนะคะ ซึ่งเป็นอาการแพ้สิ่งที่อยู่ในอากาศนะคะ แล้วทำให้เกิดการอักเสบบริเวณจมูกนะคะ มักเกิดกับคนที่มีภูมิต้านทานต่ำนะคะ จึงทำให้ผู้ป่วยรู้สึกรำคาญจนไม่สามารถนอนหลับได้ตามปกติค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะพบว่าเวลาผู้ป่วยมีอาการเป็นหวัดนะคะ หรือว่ามีอาการคัดจมูกจากภูมิแพ้ค่ะ หลายๆ คนจะเลือกใช้วิธีการล้างจมูกค่ะ เพราะเชื่อว่ามีประโยชน์ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ลดอาการภูมิแพ้ได้ จริงหรือไม่เดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบกันค่ะ ค่ะ การล้างจมูกนะคะ เป็นการชำระล้างเอาสิ่งสกปรกที่เกิดการอักเสบในโพรงจมูกออกไปนะคะทำให้โพรงจมูกหรือบริเวณรูเปิดไซนัสโล่งขึ้นค่ะ ทั้งน้ำมูกที่ไหลออกข้างนอกหรือไหลลงคอค่ะ จะน้อยลง อาการคัดจมูกก็จะดีขึ้นนะคะ หายใจได้โล่งขึ้นค่ะ การล้างจมูกเป็นการชำระล้างเอาสิ่งสกปรกที่เกิดการอักเสบในโพรงจมูกออกไปนะคะทำให้โพรงจมูกหรือว่ารูเปิดของไซนัสอะค่ะโล่งขึ้น ทั้งน้ำมูกที่ไหลออกข้างนอกแล้วก็ไหลลงคอค่ะ น้อยลง อาการคัดจมูกก็จะดีขึ้น หายใจได้โล่งขึ้นค่ะ อีกทั้งยังช่วยลดจำนวนเชื้อโรคค่ะ ช่วยลดของเสียสารก่อภูมิแพ้ และสารที่เกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายต่อสารก่อภูมิแพ้ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ การล้างจมูกค่ะ การล้างจมูกก่อนการพ่นยาเข้าจมูกอะค่ะ จะช่วยทำให้ยาสัมผัสกับเยื่อบุบริเวณจมูกได้มากขึ้น ยาจึงออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนการล้างจมูกนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ การล้างจมูกควรใช้น้ำเกลือ 0.9% โซเดียมคลอไรด์ชนิดปราศจากเชื้อ เพื่อความปลอดภัยป้องกันการติดเชื้อ และความเข้มข้นขนาดนี้ค่ะ จะไม่ระคายเคืองจมูกนะคะ และแนะนำว่าให้อุ่นน้ำเกลือก่อนการล้างจมูกนะคะ จากนั้นให้เราเทน้ำเกลือใส่ถ้วยหรือแก้วที่เราได้เตรียมไว้อะค่ะ แล้วใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเกลือจนเต็มนะคะ 2. ให้นั่งหรือยืนก้มหน้าเอียงศีรษะไปทางด้านใดด้านหนึ่งค่ะ 3. กลั้นหายใจหรือหายใจทางปากเพื่อป้องกันการสำลัก แล้วค่อยๆฉีดน้ำเกลือเข้าไปในรูจมูกด้านบนนะคะ ปริมาณ 10-20 ซีซีสำหรับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่า 5 ซีซีสำหรับเด็ก ค่อยๆฉีดน้ำเกลือเข้าไปในรูจมูกด้านบน ให้น้ำเกลือไหลออกทางรูจมูกอีกข้างหนึ่งหรือว่าไหลลงคอนะคะ 4 ค่ะ ให้สั่งน้ำมูกที่ค้างอยู่ออกเบาๆ แล้วให้ทำซ้ำๆหลายๆ ครั้งในรูจมูกแต่ละข้างนะคะ จนน้ำเกลือที่ไหลออกมาทั้งจมูกมีลักษณะใสไม่มีสีไม่มีน้ำมูกค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการล้างจมูกค่ะ ซึ่งการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนั้นสามารถทำได้นะคะ โดยไม่เกิดโทษต่อร่างกายค่ะ หากเรามีการล้างอย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งการล้างจมูกนั้นค่ะ จะมีประโยชน์ทั้งผู้ป่วยที่เป็นภูมิแพ้ไซนัสอักเสบ หรือแม้แต่คนที่ร่างกายแข็งแรง แต่อยากป้องกันภูมิแพ้ในอนาคตได้ค่ะ นอกจากการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือแล้ว เรายังมีวิธีการป้องกันภูมิแพ้ได้อีกมากมายนะคะ ได้แก่อย่างแรกเลยค่ะ ควรหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นหรือสิ่งที่ก่อให้เกิดอาการแพ้นะคะ เช่นฝุ่น กลิ่นฉุนค่ะ หรืออากาศที่ร้อนหรือเย็นเกินไปนะคะ 2. หมั่นทำความสะอาดบ้านหรือว่าห้องนอนนะคะหมั่นดูดฝุ่นพรม ผ้าม่าน หัวเตียงใต้เตียงนะคะ หรือตุ๊กตาของเราค่ะ 3. ค่ะหมั่นล้างทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศเป็นประจำนะคะ 4. ควรใช้ผ้าปูที่นอนปลอกหมอน หรือผ้าคลุมเตียงชนิดกันไรฝุ่นนะคะ 5 นะคะ หากเลี้ยงสัตว์ เช่นสุนัขแมวนะคะ แนะนำว่าอย่าให้เขาเข้ามาในห้องนอนนะคะ เพราะขนอาจจะติดตามเตียงหรือว่าปลอกหมอนได้ค่ะ 6 ค่ะ ก็แนะนำให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อให้ร่างกายได้แข็งแรงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ อาหารเสริมที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ผลไม้ตระกูลนี้ค่ะ จะอุดมไปด้วยวิตามินซีไบโอฟลาโวนอยด์ค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างดีเลยนะคะ 2. ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวค่ะ เช่นส้มมะนาวหรือว่าเกรปฟรุตนะคะ ซึ่งจะมีวิตามินซีค่ะ ที่จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดขาวเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้นค่ะ 3. ค่ะ ปลาจะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ค่ะ ซึ่งเป็นไขมันชนิดดีนะคะ ที่ช่วยในการทำงานของเม็ดเลือดขาวค่ะ และ 4 นะคะ โยเกิร์ตจะเป็นแหล่งของวิตามินนะคะ และก็จุลินทรีย์ต่างๆค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามเภสัชกรร้านวัตสันที่สาขาใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ